บ้าง
หลวงตาหนูเป็นผู้ชายทั้งแท่งนะไม่เหมือนอีแอปเปิ้ลหรอกนะหลวงตา
ทำให้เขา
มันน่าถีบมากหลวงตา
มันน่าถีบ
เธอหมั่นไส้มันหรือเปล่า
มันใช่หลวงตา
ไม่อย่าไปทำมันเลย
ไม่มีความเคารพเลยนะหลวงตานะ
ไม่มันมีปัญหาเรื่องจิตใจเล็กน้อย
แล้วหลวงตาไม่สง
ก็สงสารมันนะเพราะมันอยากจะเป็นผู้หญิงไง
สารมันอ่ะ
ไม่สำรวม
เข้าใจเปล่าบางทีเนี่ยนะคนใจมันเป็นหญิงแต่ตัวมันเป็นชายมันก็สับสน
ชายสามคนเลยเหรอคะ
เข้าใจป่ะเห็นใจมันเถอะ
ครับ
อืมอืม
อย่าไปโกรธมันเลย
ค่ะ
แต่ต้องห้ามปรามมันนิดหน่อยแต่อย่าไปโกรธมันอย่าไปเกลียดมัน
ใช่หลวงตาแต่มันไปแอบไปรักใครไปทั่วหลวงตา
เพราะมันมีปัญหาจิตใจไง
อ้าวแล้วยังไงอ่ะแล้วปล่อยให้มันรักไปเหรอหลวงตา
ไม่เราก็เตือนเตือนมันไปตามนี้แหละเพราะว่าเขาก็มีความสุขกับการที่อะไรวะ
มันฟังใครได้ที่ไหนแล้วหลวงตาไม่ฟังเสียงมันอ่ะ
ก็ดีแล้วไปฟังมันไม่จบไง พวกนี้ไป
ไม่ใช่อะเราไปเตือนมันอะมันฟังได้ที่ไหนอะหลวงตา
เขาใช่ไงเราก็ได้แค่ไหนก็ทำใจเขาก็มีปัญหาจิตใจอ่ะ
อ๋อ
พวกนี้อย่าไปโกรธมันเพราะว่า ถ้าเขาเป็นหญิงแท้เขาก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอกถ้าเขาเป็นชายแท้เขาไม่เป็นอย่างนี้หรอก
แล้วมันเป็นกรรมอะไรหลวงตา
ผิดศีลข้อสาม
ศีลข้อสามข้อสามคืออะไรคะหลวงตา
ข้อสามไปเอาลูกเอาเมียชาวบ้านเขา มั่ว แล้วก็เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าไม่ยับยั้งชั่งใจปล่อยตัวปล่อยใจสนุกสนานเพลิดเพลิน
แล้วอย่างนี้ก็ไปเกิดเป็นกระเทยอย่างนี้เหรอหลวง
นี่แหละมันกำลังนี่แหละมันต้องใช้กรรมอยู่ไง ผู้หญิงทั้งหมดอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ
อ้าว
ผิดเมื่อก่อนมันเป็นชายทั้งนั้นแหละ พอผิดศีลปั๊บมันก็เลยเป็นกรรมต้องไปเกิดเป็นหญิงและจากหญิงหญิงหญิงแล้วทำบุญมากๆแล้วก็หมดกรรมมันก็กลายเป็นชาย
ครับ
เหมือนกับแม่พระพุทธเจ้าอ่ะ เขาออกพระพุทธเจ้าเสร็จปั๊บเขาก็ขึ้นไปบนสวรรค์เขาก็เป็นเทพบุตร เข้าใจยังแต่นั้นน่ะ
เข้าใจครับ
เขาไม่ได้เป็นกรรมแต่ว่าเขาเปลี่ยนเพศไง
ครับ
แต่ผู้หญิงที่อยู่ในโลกใบนี้ ส่วนใหญ่นะ ผิดศีลข้อสามมาทั้งนั้นแหละ
ครับ
นี่จะได้รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ก็ดีครับหนูก็จะได้ระวังตัวไงหลวงตา
ใช่อย่าไปสนุกสนานบางอย่างมันมีเจ้าของ
หลวงตาถ้าเขามาชอบเราเองล่ะ
เราก็ต้องดูก่อนว่าเขามีผัวเปล่า
บางทีไม่ทันได้พิจารณาเลย
ถ้ายังไม่พิจารณาก็เป็นกรรมประมาท ต้องเอาเช็คมาดูหน่อยเด้พาไปดูบ้านเด้ไปถามพ่อถามแม่มัน ว่ามันมีผัวหรือเปล่า
บางทีมันไม่ทันได้คิดนะหลวงตา
ก็นี่ไง
มันจู่โจมเข้ามาแล้วทำไงอะหลวงตา
สนุกแล้วก็มาเสีย เราก็ต้องห้ามใจไงเพราะนรกมันล่อไว้สำหรับคนที่ห้ามใจไม่อยู่
ห้ามไม่อยู่ทีหลวง
ห้ามอยู่ก็อยู่ในนรกไป
ก็ไปนรก
ไม่ไปก็ต้องเช็คก่อน สนุกนิดเดียวแล้วก็ลำบากไปตลอดทั้งชีวิต ไม่ต้องรีบร้อนเข้าใจเปล่าไม่มีของฟรีหรอกเสร็จมันแน่นอน
ครับ น่ากลัวนะหลวงตานะ
แน่นอนสิ กิเลสอ่ะมันก็หลอกล่อเราอยู่แล้วไง ประเภทแบบว่าเฮ้ยของฟรีไม่มีฟรี จะจ่ายกันในนรกหรือจะจ่ายกันบนโลกนี้เท่านั้นเอง
จะจำไว้ครับหลวงตา
ดีมาก
แต่จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้สิหลวงตา
<laughs> ผิด ไม่ได้ก็นรก
ไม่ไปนรกหรอก
จำไว้เลยถ้าพลาดนรก
ไม่ไปดีกว่านะหลวง
แล้วกว่าจะออกมาเป็นผู้ชายนะยากจะตาย ผู้หญิงเนี่ยทรมานจะตายเขามีกรรม มันเดี๋ยวก็อะไรอ่ะปวดมุ่งปวดนี่จิตใจก็หวั่นไหว บางทีก็อ่อนแอโดยไม่มีสาเหตุ มันอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลง มันเป็นธรรมชาติไปอ่านดูได้ไม่ใช่ว่าไปว่าผู้หญิงแต่ธรรมชาติจิตของผู้หญิงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไง เข้าใจป่ะ
ครับ
เขามาเกิดเขาเรียกว่าอิทธิอะไรว่าไอ้จิตของผู้หญิง
ครับ
เกิดจากกรรม
แล้วตกลงเกิดไปเป็นอะไรดีอะหลวงตา
ก็อย่าทำผิดทำบาปก็เกิดเป็นผู้ชาย เกิดเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มันไม่มีผิดความผิดปกติ
ครับ
ผู้หญิงร้องไห้เก่งก็ตาย
อืม
ปุ๊บเดียวมันก็ร้องไห้แล้วหูมันก็เบาด้วย
เบาด้วย
<laughs> ใช่เด้มันก็ไปเป่าหูข้างๆหูมันหน่อยนะนี่เธอนะเธอสวยจริงๆเลยนะเธอดีมากนะ มันยอมหมดเลย
ครับ
นี่แหละ เข้าใจป่ะเพราะเขา
ใช่หลวงตา
ผู้ชายหมดเลยเหรอค่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายหมดเลยเหรอคะ
จำไว้
ครับ
นี่ไม่ได้ไปว่าผู้หญิงแต่ว่ามันเป็นกรรมไงมันมีที่มาที่ไป
ครับ
ค่ะ
อย่าผิดศีลข้อ3เท่านั้นเองทุกอย่างก็จะดี
ครับ
ผู้หญิงก็น่าสงสารนะทรมานจะตาย
ครับ
แต่มันเป็นกรรมที่เขาทำผิดมาก่อนไง
ครับ
เข้าใจป่ะ
ครับหลวงตา
เธอ ทำให้เขาเจ็บปวดไปทั้งตัว
ครับ
ชื่ออะไรกันบ้าง
ขึ้น1 2 3ครับหลวงตา
ชายหมดเหรอ
ครับ
1 2 3
ครับ
ปวดซีกซ้ายตะคริวปวดร้าวถึงขาเหน็บ ตามตัวไปหมดเลย
ค่ะ
จะจ่ายให้เขาเปล่า จ่ายเบอร์อย่างเนี้ย เริ่ม
จ่ายค่ะ
จ่ายเมื่อไหร่
เดือนพฤษภา
พฤษภาเขาจะมาบวชให้
ครับ
ตามนี้
ค่ะ
แล้วไงต่อชื่อแล้วก็อาหาร
1 2 3ค่ะหลวงตา อาหารก็กินได้ทุกอย่างผัดกะเพราก็ได้ครับหลวงตา
โจทย์
ผัดกะเพราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ต้มยำก็ได้ครับ
ดีมาก
กี้ก็ได้สปาเกตตี้ก็ได้เบอร์เกอร์ก็ได้หลวงตาข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหมูปิ้งข้าวไก่ทอด KFC ครับ
โอเค น้ำหนมก็เซเว่นเสื้อผ้า
ครับเสื้อผ้าเอาครับหลวงตา
ชุดอะไร
เอาชุดนักกีฬาได้ไหมหลวงตา
นักกีฬาฟุตบอลหรือเปล่า
ฟุตบอลก็ได้ครับว่ายน้ำก็ได้ครับหลวงตา
ชุดอะไรนั้นว่ายน้ำเหรอ
ชุดว่ายน้ำค่ะ
ชุดว่ายน้ำแล้วกันง่ายๆดีแค่กางเกงตัวเดียว3ตัว
ได้ครับ อ้าวแล้วไม่มีเสื้อใส่สำรองแล้วขึ้นจากน้ำมาแล้วอยู่ยังไงอะหลวงตา มันก็ต้องมีชุดสำรองอะ
ชุดกีฬาไง
ชุดกีฬาแต่ว่าเราไม่ได้กีฬาทั้งวี่ทั้งวันนี่ครับหลวงตา
เอา ผู้ชายหมดเลยเหรอคะ
เอาใช้เอาชุดคลุมให้เขาด้วย
อ๋อ เอาชุดคลุม
ผู้ชาย3 ขวบ5 ขวบ5ขวบ
ค่ะ อ๋อค่ะ ผู้ชาย5 ขวบเนาะเปลี่ยน
ผู้น้ำชาย
เออ
กางเกงตัวเดียวง่ายๆ
ค่ะ
เพียงตัวเดียวแล้วใส่เสื้อคลุมเดินไปเดินมาเนี่ยนะหลวงตา
เขาไม่ได้ไป
มันจะเหมาะสมเหรอ
เขาจะไปใส่อะไรเขาก็อยู่ในสระว่ายน้ำเขาก็มีห้องน้ำพอเปลี่ยนเสื้อเสร็จปั๊บเขาก็ใส่ชุดธรรมดาแล้ว
แล้วมันจะเหมาะสมเหรอหลวงตา แล้วมาเดินมาพระเต็มหมดเลยนะเหมาะสมเหรอ
อย่างงี้เอากางเกงว่ายน้ำ3ตัว
ค่ะ
แล้วก็ชุดเด็ก3ชุดแค่นั้นพอ
ค่ะผู้ชายหมด
ไปได้ครับ
ไปได้ ปล่อยสัตว์
ยังไม่ได้ปล่อยสัตว์เลยหลวงตาได้แล้วอ่ะ
นะ
พูดถึงว่าแต่งชุดผ้าแล้วเสื้อผ้าแล้วก็ไปไหนก็ไปได้
อ๋อ
ใจยัง
ครับ
ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
ว่าไป
ปล่อยปลาไหล10 ตัวปลาหมอ10 ตัวแล้วก็กบ3 ตัวครับ
สังฆทาน2ชุด
ครับ
ไปได้
ไปครับ
พฤษภาทำให้เขานะ
ค่ะค่ะ
ไหนๆก็ว่ายน้ำแล้วก็แว่นกันน้ำด้วยนะ
อืม
แว่นกันน้ำหน่อย3
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวมันเข้าตานะหลวงตาน้ำนะ
อัน โอเคให้ครบให้มันดูมีมาตรฐานหน่อย
ใช่ครับ
ทุกอย่างเรียบร้อยไปได้อย่าไปทำให้เขาเจ็บปวดอีกนะ
ครับ
ถอนกำ
แต่ไม่รับปากต้องไปเกิดก่อนนะหลวงตานะ
ตอนนี้ก็ถอนกำลังไปก่อน
ถอนบ้างนิดหน่อยครับแต่ไม่ถอนหมดนะ
ก็ให้เหลือน้อยที่สุดแหละตามนี้
ได้ครับ
บ๊ายบายไปได้
ครับหลวงตาตาหลวงตานะครับ